สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
อะไรอ่ะ
ขันขมุบขมิบขันขมุบขมิบ เขาบอกว่าอะไรไหมพี่ไอ้ รายการวันนี้เนี่ยมีแต่ชาย
มีแต่ชายหนุ่มมา
9 คนเน้นๆ
พบกับเขาครับ12 ท่าน 12 ราศี
วินรีเบคก้าเพิ่งมารายการเราครั้งแรกด้วย
เพิ่งมา นี่
คุณเดี๋ยวนี้คุณไม่ได้เหรอคะเป็นเจ้าพ่อเหรอคะคุณจะมารายการนี้ต้องล็อกนะ ต้องมา3 คนนี้เท่านั้น
ล็อกเลยครับถ้าสมมุติว่ามีคนเลือกซ้ำเนี่ยเราคัดเลย
นี่
เราคัดเพราะมันหารกันอยู่3คน เฮ้ย3คนไม่เอานี่ไม่เอา เอาป๋อง
ไม่เอา เอาพจน์อานนท์
เพราะเขาน้อยใจครับครั้งที่แล้วไปแฉนิกกี้เรื่องแฟนเวียดนามครับเขาน้อยใจอยู่ แฟนเวียดนามครับ
พูดเรื่องแฟนเวียดนามไม่ได้โกรธผมโทรมาด่าโทรมาคู่คิดไม่ได้ บ้าหรือเปล่ามันเนี่ยมีแฟนแล้วเขาก็จะไปหาเด็กเขาที่ต่างประเทศ ไปนี่ข้างรักมากสวยไหมสวยพี่เห็นละ ระดับนางเอกไม่โกรธกันนะ
แม่นิว วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะเขามีเบบีมาด้วย แล้วจะประกาศบอกแบบว่าบอกเพศบอกชื่ออะไรเมื่อไหร่
หนูอะก็คุยกับเป๊กคือจริงๆอยากบอกแล้ว
มีชื่อเตรียมในใจแล้ว
ชื่อนี่ถกเถียงกันอยู่ค่ะใช่
แต่ก็คุยกันอยู่
ใช่
เอาแต่ชื่อ
มีชื่อในใจเราแล้ว
มีเพราะจริงๆอะชื่อเนี้ยมาตั้งแต่ตอนที่แบบ ตอนฝัน
ตอนฝันเหรอ
ตอนฝันว่ามีเด็กมาแล้วแบบเขาบอกเลยว่าเขาชื่ออะไร จริงแล้วไม่เคยฝันแบบนี้แล้วก็อีก2 วันจะต้องไปฟังผลว่าติดไม่ติดอะไรเงี้ยเขาบอกเลยว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ย
นี่บอกได้ไหมบอกได้ไหมบอกได้ไหมว่า
ไม่
ปลาเลยรู้ชื่อ
ชื่ออะไร
เมื่อกี้หันไปมองพี่พศคิดออกเลย
ชื่ออะไร
น้องปิงเพราะคิ้วเหมือนมากพี่
พูดกำกับ นิกกี้สั่ง เนี่ย
มันเขายัง
คิ้วไม่ได้เขียนคิ้วจริง
80 มิติเลยนะแต่นี่ต้องไอ้แซวไอ้แซว
ไม่อันนี้ก็คือถ้าเรื่องชื่อนะถ้าเรื่องชื่อต้องปรึกษานี่
รีเบคก้า เอาชื่อแบบว่าแนะนำชื่อแบบ
ชื่อเต็ม
ภาษาอังกฤษ
ได้เบกกี้เรเบคก้าแพทริเชียอาร์มสตรอง
ชื่อยาวกว่าอำเภอที่บ้าน
ชื่อจริงชื่อกลางและนามสกุล
นามสกุลอาร์มสตรอง เป็นอะไรกับนีลอาร์มสตรอง
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
มีชื่อเล่นชื่อจริงชื่อกลางนามสกุลเวลาแนะนำก็แนะนำยาวๆกันแบบนี้เลย ในนี้มีใครเคยเปลี่ยนชื่อไหม
พี่พศไง
เมื่อก่อนเขียนจอจานนอนหนูกรันแต่ตอนนี้เป็นชอช้างรอเรือ
เปลี่ยน
เพราะอะไร
เปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นกาลกินีจอจานนอนหนูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเปลี่ยนแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ก็กาลกินีเหมือนเดิม
อะไรครับเนี่ย
พี่หยวนเปลี่ยนจากอะไร
เมื่อก่อนชื่อนิธิชัยครับ
นิธิชัย
มาเป็นกวินรัตน์
อ๋อเหรอ
ครับ
เพราะอะไร
เปลี่ยนเพราะอะไรคะ
จริงๆก็ชีวิตก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าคือเหมือนพระภิกษุครับที่นับถือท่านก็บอกว่าเปลี่ยนก็จะดี
ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แทนว่าดี60เป็นดี80
ครับผม
อะไรอย่างนี้
แต่ทุกวันนี้เท่าเดิมนะครับ
เหมือนจริงๆของผมนี่ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าวันจันทร์ห้ามมีสระเป็นกาลากินีในชื่อ ผมชื่อสมเกียรติใช่ไหมมันควรจะเปลี่ยนเป็นสมกรตะเลย
ไม่ได้เป็นคนอินเดียไปแล้ว
พอเป็นสมกรตะคนนึกว่ามาจากอินเดียเหรอก็เลยว่าอ้าวไม่เปลี่ยนกระกัน
พี่ยังโชคดีพระเปลี่ยนให้แม่เปลี่ยนให้ ผมนี่
ยังไง
คนเดินไปไหนคนเปลี่ยนชื่อตลอดเลย
แจ็ค ใช่เลย
เปิดข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้จับอะไรก็รวย
ตอบว่า
ราศีมิถุนบอล ครับทำไมต้องเป็น บอลครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าจับอะไรก็รวยแล้วเขานั่งข้างผมผมไม่ขออะไรมากจับผมหน่อยได้ไหม เห็นคุณบอลเขาแบบว่ามีเพลงไงเปิดทำเพลงไหนก็ปัง
แต่นี่มันแบบว่า
ใช่ไหม
เพลงมันดังจริง
ไม่ตอบตัวเองเหรอไม่คิดจะตอบตัวเองเหรอ
ผม ไม่กล้าครับ อยากรวยเหมือนกันแต่ไม่กล้าตอบพี่ไอ้ ก็เลยตอบคนอื่น
ให้เขาไปก่อน
ตอนนี้อาจจะรวยก็ได้นะเพราะว่ารับงานคู่วะรับยังงานคู่
งานอะไรฮะ
รับยังงานคู่รับยังเพราะลงเห็นลงไอจี โอ้ยเปิดตัว
ไม่แล้วบนเวทีคอนเสิร์ตเรียกกัน baby แล้วที่รักแล้ว
ยิงป่ะ
baby แล้ว
ไปดูมา
เรียกกัน baby แล้วอะ
แล้วดูเรารู้สึกยังไง
ร้องไห้ไปนิดนึง
หนีกลับก่อนเลยหนีกลับก่อนเลย
บอล
ครับ
มีคนตอบเราด้วย แล้วบอลตอบว่าราศี
ตุลครับผม
พี่อาร์ต
ใช่ครับ
ราศีตุลทำไมต้องตุล
ผมคิดว่า
คุณชายหมูกรอบ
ใช่เขาแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเอ้ยจับอะไรก็รวยเพราะว่าหมูกรอบเขาก็ดังอะไรอย่างงี้
ช่วงนี้เขาดูมามากเลยนะ อ่ะโอเค
นิวตอบว่าราศี
ราศี ตุลทำไมต้องตุล
เพราะว่าเห็นกิจการเขาเจริญรุ่งเรืองมากค่ะ
คือขายพวกนี้มันเห็นเป็นกอบเป็นกำเนี่ย
ใช่แล้วก็ฟีดแบบหนักมากเลยว่าเปิดไปเมื่อไหร่ก็จะแบบมีแต่หมูกรอบคือคนที่จะขายกิจ
อะไรนักหนาเนี่ย
วางแผนอะไร
กล้องครับกล้องถ่ายอยู่นี่ครับหยอกทีวีครับหยอกทีวีครับกล้องแคบ
คนอื่นเขาก็นั่งตามโพเดียมตัวเองแล้ว
ช่วงนี้
นั่งไม่ได้
ช่วงนี้ร้อนเงินครับไม่ได้มาถูกต้องแล้ว เขาวางแผนเงินน้ำมันมันแพงครับอย่าว่าเลยน้ำมันแพง
เพราะว่าเรารู้สึกว่า
เราเห็นเขาทำ
เราเห็นเขาทำแล้วก็คืออาร์ตเนี่ยเป็นดาราที่แบบเป็นพระเอกที่ดังมาก่อนแล้วเขาอาจจะหายไปไอ้ช่วงเนี้ยค่ะคือเหมือนแบบว่าดวงที่คน มันจะ โคจร
มาอีกแต่อาจจะไม่ได้มาแบบเป็นแบบมาเป็นพระเอกแต่มันมาเป็นพระเอกอีกด้านหนึ่งด้านขาขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หนูก็เลยขออวยพรให้เลยละกันค่ะขอให้กิจการรุ่งเรือง
สาธุค่ะ
แล้วอะไร
อะไร
ขายอยู่
ขายอยู่
ค่ะ
ขายอยู่
อร่อยมากนะ
ค่ะก็เป็นข้าวเกรียบแล้วก็จิ้มกับซอสทรัฟเฟิลแล้วก็ตอนนี้มีกิจการขายเสื้อผ้าเด็กแล้ว
โอ้โห
ชื่ออะไร แบรนด์เด็กยังไม่ทันออกลูกเลยนะออกแบรนด์เสื้อผ้ามารอลูก
เป็น Little Brand New ค่ะ
อ๋อแล้วหนูทำเพื่อเด็กน้อย
ใช่ค่ะก็เป็นแม่และเด็กเพราะว่านิววาดรูปเองแล้วก็
เป็นพิมพ์ลายของคุณบนเสื้อใช่ไหมโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันไปนะโอเค
แจ็คค่ะแล้วแจ็คตอบว่า
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
คุณป๋องกพลน่ะได้มีโอกาสไปทำงานกับเขาแล้วก็คนเนี่ยเวลาเจอพี่ป๋องก็จะทักตลอดว่าแบบ รวยรวย รวยอนาคตรวยแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราศีสิงห์เนี่ยผมตอบเพราะว่าเป็นราศีแม่มดดำด้วย
มาที่พี่พศค่ะแล้วพี่พศตอบว่า
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
พัดทำไมก็บอกว่าอย่าตอบซ้ำๆโอ้ยพศ
เอาจริง
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ย
นี่คือตอนนี้
มึงอย่าพัด
เนาะ
อะไรก็ด้วยเหรอคัดบอกว่าทีมเดียวกันอย่าตอบซ้ำไงพศ
ไปถ่ายทะเลไปทำอีท่าไหนไม่รู้กล้องตกไปใต้ทะเล เฮ้ยล็อกคิวมาแล้วทำไงอะเอากลับ อีหยวนกลับมาถ่ายหนังให้ ตอนนี้งมกล้องใต้ทะเลได้แล้ว
ผมอยากเป็นพิธีกร 12 ราศี
เปิดศึกข้อที่ 1
ราศีใดในช่วงนี้จับอะไรก็รวย
อะไรอะ
มานั่งมา
เอาละ
นี่จะเป็นนางเอกหนัง100 ล้านแล้วนะคะ
รวยโดดเด่นดาวเกตดาวเทวดาเป็นมหามงคลเปิดดวงสมบัติพระสถานทั้งหลายนั้นหนาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน Property เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง
ราศีใดในช่วงนี้จับอะไรก็รวย
พอตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
พัดทำไมก็บอกว่าอย่าตอบซ้ำๆโอ้ยพศ
เอาจริง
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ย
นี่คือตอนนี้
มึงอย่าพัด
เนาะ
อะไรก็ด้วยเหรอคัดบอกว่าทีมเดียวกันอย่าตอบซ้ำไงพศ
เมื่อก่อนคุณจะมากันเป็นทีมก็มันจะมีแจ็คแล้วก็นิกกี้แล้วก็
โอ้ไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วเคยเห็นสะท้อนตัวเองแบบเมื่อกี้เลยไหมสะท้อนไหม
ไม่สะท้อนเพราะว่าพี่แรงกว่านั้น
เหรอ
อยู่กองพี่แรงกว่านั้นอ่ะเปีย
พี่พอตอบว่าราศี
ธนูใช่
ทำไมต้องธนู
มึงจะธนูตอบป๋องดีกว่า
พอ
แล้ว
ตอนแรกจะตอบสิงห์เพราะว่า ราศีเดียวกับเพื่อนไงน้องไงน้องมดดำเพราะว่าราศีนี้จะมาอันดับหนึ่งมดดำอ่ะราศีสิงห์แต่ไอ้นี่มันไม่ให้ตอบก็เลยตอบตัวเองแล้วกัน
พี่กี้ตอบว่าราศี
กรกฎน้องฟรีครับ
นี่ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
เพราะว่าผมเนี่ยเดาทางโพลิพัทออกแล้วแล้วก็เดาทาง12ราศีออกแล้ว
คุณมาบ่อยจนเดาอัลกอริทึมได้
ผมเดาทางออกแล้วเพราะว่าหลังๆเนี่ยเขาจะชอบยอดทางโซเชียล แล้วก็ถ้าน้องฟรีนกับน้องเบคมาเนี่ยแฟนคลับจะเยอะ แล้วก็จะขึ้นเทรนอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ ก็จะแน่นอนน้องฟรีนก็ต้องหรือไม่ก็ต้องเบคเนี่ยต้องออกไปก่อนข้างหน้าเพราะว่าเขาจะลงอินสตาแกรมก่อนแล้วโพลิพัทจะลงอินสตาแกรมก่อนแล้วแล้วก็น้องฟรีนน่ะกับน้องเบคเขาดังมากเพราะว่าน้องฟรีนน่ะผมเจอมา3 ปีแล้ว
ก็คือ
น่ารัก
ถ้าน้องได้ออกไปข้างหน้าเนี่ยจะมีข้อมูลคุยเยอะแล้วก็จะมีกระแสด้วย
มีข้อมูลคุยเยอะแล้วก็
งั้นผมขอลบป๋องออกก่อนนะ
รู้ลึกรู้จริง
มีข้อมูลคุยเยอะแล้วครับแฟนคลับเมืองนอกเยอะแล้วก็พอผมชูชื่อเขาเนี่ยแฟนคลับต่างประเทศอินเตอร์เขาเนี่ยก็ต้องลงภาพผมในทวิตเตอร์แล้ว ว่าแบบว่า who is he why support นี่อยู่ด้วยกันถือคู่กันนี่อยู่ด้วยกัน
แล้วพี่หยวนตอบว่า
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ช่วงหลังมาศึกษาเรื่องพวกดาราศาสตร์ด้วย คือหลายคนเนี่ยไปตอบพี่อาร์ตเนี่ยคือต้องบอกว่าช่วงเดือนกันยาเนี่ย คนที่เกิดราศีกันหรือราศีตุลเนี่ย จะไม่ได้จับ ที่ทำให้เขาเจริญนะครับต้องเป็นจับงานที่เป็นงานที่ใหม่ไม่ได้จับงานเดิมที่ทำอยู่อย่างพี่อาร์ตเนี่ยเขาไม่ได้จับงานในวงการบันเทิงเขาไปจับเกี่ยวกับการขายของขายอาหารซึ่งเป็นงานใหม่ คืออย่างราศีกันราศีตุลเนี่ยที่ผมดูมาเนี่ยเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ดวงเนี่ยมันเดินวิปริตมันเดินถอยหลัง ไม่ได้เก่งเหมือนอาจารย์ลักษณ์นะ
เอาดีด้านนี้เหรอ
ชอบแต่ว่าช่วงก่อนเนี่ยกรกฎเนี่ยเขาหนักมาแล้ว ช่วงนี้เนี่ยดวงเขาพ้นแล้วกรกฎเนี่ยจับอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง
เฮ้ยชอบนะชอบฟังพวกนี้วิเคราะห์นะสนุกดีนะ
ใช่เพราะถ้าผิดขึ้นมาก็น่าแหกเหมือนกันๆก็อย่างที่บอกกันไปนี่ผมตอบต้องฟรีนะแฮชแท็กเหมือนกันฟรี
วิเคราะห์เยอะ
เฮ้ยนิกกี้มาแล้วนิกกี้มาแล้ว
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
กำลังมีน้องไงกำลังจะมีน้องกำลังจะมีลูกเขาเรียกว่ามาค้ำมาคูณมาทำให้อะไรที่มันดีอยู่แล้วดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ากำลังจะมีน้องแล้วผมเพิ่งจะทำนายไปให้เป๊กด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เจอนิว แล้วแบบไปผมไปถามไงว่า ไปอุลตร้าแมนดูหรือยัง
อุลตราซาว
เขาก็บอกว่าดูมาแล้วแต่คือยังไม่อยากบอกยังไม่อยากบอกกิจการอะไรต่างๆนานาเปิดรอไว้แล้วนิวเปิดรอไว้แล้วฉะนั้นรวยทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
แต่พี่ปองตอบว่า
ราศีตุล
น้องอาร์ตครับตุลความรู้สึกแรกเลยพอถามผู้ความรู้สึกแวบแล้วจับอะไรแล้วรวยเนี่ยเขาว่าจับหมูกรอบมาตลอด จับหั่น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 
ร้านอื่นเคี้ยวแล้วเสียงเป็นยังไง
ร้านอื่นเคี้ยวแล้วกรอบ แต่ร้านนี้พอเคี้ยวกรอบกรอบ
กรอบ
ฟันกรามอยู่กันมา
ไม่ใช่วันก่อนผมก็อย่างนี้แหละ บอกว่าขอก๊อกผมเตะเลย
เฮ้ย
ก๊อกเลยครับ
แล้วเราก็ค่อยๆเดินไปหาเขา
ไปหาเขาดีกว่า
คุณอาร์ต
ครับ
มีคนตอบพี่อาร์ตเยอะเลยแล้วพี่อาร์ตตอบว่า
ราศีตุลทำไมต้องตุลกล้าดียังไงตอบตัวเองครับ
ตอนแรกผมจะตอบพี่พศ แล้วพอพี่หยวนมาวิเคราะห์ว่าแบบว่าประมาณว่ามีเส้นทางแนวใหม่จริงหมูกรอบผมอะหลายคนไม่รู้ว่าจริงผมไม่ได้ตั้งใจทำหมูกรอบนะตั้งใจทำอาหารเสริมที่เป็นลดน้ำหนักอีกตัวหนึ่งที่เป็นลายคนละลายพอพี่หยวนวิเคราะห์แบบเฮ้ยเราลืมธุรกิจตรงนี้ไปเลยว่าเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งจะออกแล้วมันช่วงประมาณกันยาพอดีเลยที่จะออกก็เลยแบบหวังว่ามันจะสำเร็จ
มาที่รีเบคก้าค่ะเบคก้าตอบว่าราศี
ทำไมต้องกรกฎ
หนูว่ามันเป็นปีทองของพี่เขาทำงานทุกวันแม้ว่าจะจับหรือใส่อะไรก็โซเอาหมดค่ะก็เลย
มันแล้วของหนูไม่ดังเหรอหนูก็ดังมาด้วยกันอะ
สลับกัน
สลับกัน
เดี๋ยวหนูตอบน้อง
อ๋อคือตอบสลับกันอันนี้ก็ร่วมมือเหมือนกันนะคือเขาก็แบ่งกันคนละครึ่งเหมือนกันเขาจับอะไรเช่นเขาจับอะไรก็ได้หมด
ใส่อะไรจับอะไรก็
พอใส่ปุ๊บก็ขายหมดเลยเหรอ
ช่วยเอาหมูกรอบไปใส่หน่อยได้ไหม
ไปห้อยคอ
นี่น้องพร้อมกินให้นะเอามือถือสุดติ่งกระดิ่งแมว
เดี๋ยวขอที่อยู่ไว้เลยเดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้าน
นี่ขอที่อยู่ไปทำไมเหรอ
เอาไลน์แทนก็ได้ทั้งนั้น
อะไร
ครับเนี่ยขึ้นเทรนทวิตเลย
อ่ะโอเคโอเค
แล้วฟรินตอบว่า
ราศีพิจิกทำไมต้องพิจิก
คือหนูอะรู้สึกว่าเราโตมากับน้องด้วยกันแล้วก็คือหนูรู้สึกว่าน้องตอนนี้งานเยอะมากแล้วก็ จับอะไรก็น่าจะแบบ
คำพูดของเขา เมื่อกี้คือคำพูดของเขา เมื่อกี้คำพูดของเขาเลย
เหมือนกันเลยใช่ นี่จะเป็นนางเอกหนัง100 ล้านแล้วนะคะ
เอาไปมาแล้ว100 ล้านยัง
ใช่100 ล้าน
ใกล้แล้วเหรอ
นี่อะไรนางเอก100 ล้านนะฮะ
ครับ
นี่พระเอกร้อยเล้ายังไม่คุยเลย
ฉันสงสารน้องสองคนนี้ เขาเพิ่งมานะรักษาภาพ
สนุกไหม
รุ่นพี่ในวงการ
มาแล้วสนุกไหม
สนุก
อยากออกไหม
มีรุ่นพี่ที่น่านับถือเยอะ
ดูรุ่นพี่ดูนับปั้นตั้งแต่รุ่นนี้เลย
นักปั้น
นี่นักปั้น รู้จักไหมว่านี่คือสุดยอดนักปั้นมือทองของประเทศ
ปั้นใครมาแล้วบ้าง
หลายคน
หลายคนเยอะมากเป็น
เช่น
เป็นซุปตาม
พี่มอส
มอสเต๋าดิวโอ้ยเยอะแยะ
เยอะมากเยอะมาก
เมื่อก่อนนะใครอยากเข้าวงการนะโหต้องไปหาพี่พศ
ต้องไปเดินสยามถึงจะเจอ แต่ทีนี้พี่เดินสยามคนเดียวไม่มีคิดทักเลย
มาฟันทิ้งกันดีกว่าอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จับอะไรก็รวยคือราศี
องอาร์ตน้องฟรีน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 น้องอาร์ตน้องฟรีน
มิถุนครับ
เฮ้ย บอลครับ ขายเสื้อไปขายเสื้อเขาแล้ว
ราศีที่ในช่วงนี้จับอะไรก็รวยได้แก่ราศีมิถุนไอ้คำว่ารวยเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้ร่วมศึกหรือแฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทยที่เกิดราศีมิถุนจะรวยทุกคนมันต้องมีพื้นชะตาเดิมอันเกิดจากวันวอเวลานอของแต่ละคนในจังหวัดในประเทศที่เกิดแต่โดยภาพรวมเนี่ยมันเป็นโอกาสช่วงนี้ ดาวเกตดาวเทวดา โคจรทับชะตาของคนเกิด ลัคนาราศีมิถุนเป็นมหามงคลเปิดดวงแต่การที่ดาวเทวดามาจรทับราศี มิถุนนั้นราศีมิถุนต้องเป็นคนดีมีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นมันแปลว่าศีลธรรมในตนเป็นพื้นฐานดวงพื้นดวงของแต่ละคนแม้เกิดราศีเดียวกันก็มีพื้นต่างกันไปนี่คือความหมายดังนั้นโดยภาพรวมดาวจรเกตจรกุมจุดชะตากำเนิดเป็นมหามงคลและที่สำคัญ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนเริ่มโคจรเดินหน้าและเป็นจังหวะจากโคนที่ดีการคิดที่ไม่ลังเลการลงมือกระทำจะนำไปสู่ความสำเร็จครับสองดาวศุกร์เป็นตัวแทนของดาวการเงินดาวศุกร์นะโคจรเข้ามาสู่เรือนการเงินมีตำแหน่งเป็นราชาโชคราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีไหมบุญเก่า นะมีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาสมบัติพระสถานทั้งหลายนั้นหนาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองมันมีโอกาสงานเข้ามาเงินอยู่ข้างหน้าเงินวิ่งเข้ามาหาอย่าเรื่องมากรับเข้าไว้เยอะๆแล้วเงินจะเข้าเองนะครับแล้วจากนั้นไม่นานดาวศุกร์ก็จะโคจรเป็นสามกระดวงชะตาศุกร์สามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาแปลว่าหยิบจับอะไรขอให้หยิบขอให้จับขอให้ทำจริงอย่ายึกยักรวยโดดเด่นและที่สำคัญราหูจรย้าย17 ตุลานี้จะเป็นมหามงคลวิถีเพราะราหูท่านจะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนที่เรียกว่าเป็นสุภะแปลว่าต่างประเทศแปลว่างานทีวีงานบันเทิงงานโซเชียลงานที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมายารุ่งโรจน์เจิดจรัสงานที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องใช้พลังในความคิดครีเอทีฟความตั้งใจการเจรจาคำพูดรูปร่างหน้าตาเขาเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมไปได้หมดนะครับเพราะนั้นด้วยเหตุผลอย่างนี้เนี่ยคุณที่เกิดในราศีมิถุนต้องไปหาโอกาสร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์วันราหูย้าย 17 ตุลาคมภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุญชัยภาคอีสานวัดสารอยโคราชภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชภาคกลางก็จัดที่วัดเจ้าอามเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จับอะไรก็รวยได้แก่ราศีมิถุนฟันธงครับ
จับหน่อย
นี่ ผมอยากจะจับตัวเองมา
จับหน่อยจับหน่อย จับอะไรก็รวย
ครับผม
เพราะว่านี่เพิ่งจบคอนเสิร์ตตัวเองมา
ใช่ครับคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก
ก็คือไม่มีใครเลยมีเขาคนเดียว
ไม่มีคนมาดูด้วย
คนดูก็ไม่มีคอนเสิร์ตคนเดียว จะเล่นเพื่อ
คนแบบว่ากดบัตรเนี่ยหมดภายใน1 นาที
ใช่ครับ
ทำมา5 ใบนะครับเนี่ย กี่ใบกี่ใบ
กดกันเองครับแล้วไปแจก
กี่ใบกี่ใบ
1,000 2,000 2,000จำไม่ได้ครับจำ
คือปุ๊บเดียวหมดเลยเหรอ
ผมก็งงเหมือนกันครับ
นี่เราไปเช็คอินสตาแกรมคุณมานะคือช่วงนั้นอ่ะคุณไปถ้ำนาคามาก่อนพอดี
ใช่ใช่ใช่
แล้วไปขอมาเรื่องนี้มาเรื่องคอนเสิร์ตปะ
ขอว่าไงขอว่าไงลูก
ขอทุกเรื่องเลยครับขอคอนเสิร์ตขอเพลงทุกวันนี้ยังไม่ได้แก้บนเลยครับ
เอา
เดี๋ยวจะต้องไปแล้วเดี๋ยว
ต้องไปนะ
ใช่ใช่
เรื่องพญานาคเคยไปขอไหม
คือเคยขอก่อนหน้านี้คือก่อนเพลงฉลามขอปุ๊บพอเพลงมาปุ๊บผมก็ไปแก้บนแล้วอันนี้ผมก็ขออีกแล้วก็ได้เดี๋ยวต้องไปแก้อีกใช่ครับ
แล้วจะมีเพลงใหม่ออกมาอีกไหม
มีครับ
เรื่องนักร้องเนี่ยเขาไม่ต้องพูดถึงความสำเร็จเนาะว่าประสบความสำเร็จมากออกเพลงไหนก็ดังไปเล่นซีรีส์มาแล้วด้วยเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำคือพิธีกร
เฮ้ย
พิธีกรงานหนัก
ผมอยากเป็นพิธีกร12ราศี
นี่ไง ทุกอย่างอะพี่ลิง
การใช้พัดนี่ไม่ง่าย
จริงเหรอฮะ
ลองให้เขา
ผมว่าฝึกได้
โอกาสน้องอย่ามาตัดโอกาสน้อง
ใช่ไหมล่ะ
เปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้จับอะไรก็รวย อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาใหม่
ดีเลย อะไรอ่ะ
มานั่งมา
ดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าเยอะ
เอาละ ถึงเป้าหมายแบบลดลงมาเยอะ
แล้วผมกำลังจะทำเสื้อครับรบกวน ไปใส่ให้หน่อยได้ไหมฮะ
เพลงอะน้องเพลงน้อง
เพลงล่าสุดนี่ผมกำลังจะทำเพลงปัด พระเอกก็กะว่าจะเอาบอลว่างไหมไปเล่น
ผมได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นะ
จะมีคอนเสิร์ตด้วยนี่
เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครึ่ง
อีกครึ่งคือใคร
อีกครึ่งหนึ่ง ยังไม่ได้คิด
ถ้าอย่างนั้นไปยืนให้เขาแจกซิม
AIS มอบซิมมงคลนะครับผมเบอร์ตระกูลหงมังกรคัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับผมออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้ด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับ เยี่ยม
ได้ไปแล้วนะคะรีบเปิดใช้เลยจับอะไรรับรองก็รวยรวยรวย
พักแป๊บเดียวครับผมเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อครับผม
ราศีใดในช่วงนี้เสียทรัพย์อับโชค
พจน์อานนท์เนี่ยทำหนังอะไรแล้วก็เจ๊งทุกเรื่องครับ
บ้านขาย
บ้านขายครับ
รถขาย
รถขายครับเคยโดนโกงเงินครับพี่2 ล้าน 4
แม่ก็โดน
แม่ก็โดน
เมาส์ก็โดนโดนรวมๆกันเท่าไหร่
ใช่ครับ 5-6 ล้านอะไรครับ
17 ตุลาคมราหูจะโคจรแยกนี่คือจุดเปลี่ยนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนี่ยเตือนแล้วนะ